Happy Life by EverydayGooods เพราะชีวิตเราเราจัดการได้ สวัสดีค่ะ เพลินฝัน ฝันชวนจัดการชีวิต วันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องที่สำคัญมากสำหรับคนที่มุ่งมั่นอยากจะประสบความสำเร็จ แต่ก็ไม่ลืมที่จะดูแลตัวเองด้วยนะคะ นั่นก็คือการจัดการกับความเครียดอย่างชาญฉลาด โดยนี้ฝันจะมาแชร์ สี่ เทคนิคจากคนที่เป็น self-made ที่มีชีวิตที่สมดุลค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะไปพูดถึงเทคนิคต่างๆ เรามาทำความเข้าใจกับคำว่า self-made กันก่อนนะคะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำนี้บ่อยๆ ซึ่งมันหมายถึงคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต โดยที่ไม่ได้พึ่งพาคนอื่น หรือมีทรัพย์สินมาจากครอบครัวค่ะ พวกเขาสามารถสร้างตัวเองขึ้นมาจากความพยายามและความสามารถของตัวเอง แม้จะมีอุปสรรคมากมาย
เอง
แต่ก็สามารถผ่านมันไปได้ด้วยการใช้ความตั้งใจ ความมุ่งมั่นและทักษะในการจัดการชีวิต และการทำงานให้ดีขึ้นไม่ใช่แค่เรื่องของความสำเร็จทางการเงินหรือธุรกิจเท่านั้นนะคะ
ขึ้น
แต่ยังหมายถึงการที่เราสามารถที่จะสร้างชีวิตที่ดีและก็สมดุลได้ด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะไปถึงเทคนิคที่ฝันจะพูดถึงนะคะ เรามาพูดกันก่อนว่าทำไมการจัดการกับความเครียดถึงสำคัญสำหรับคนที่ทำงานหนักหรือคนที่มุ่งมั่นในทุกๆวันนะคะ ความเครียดเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงได้ยากมาก แต่มันก็สามารถกลายเป็นศัตรูที่ยิ่งใหญ่ถ้าเราจัดการมันไม่ได้ค่ะ การทำงานหนัก การตั้งเป้าหมายที่สูง การเผชิญกับปัญหาต่างๆ ถ้ามีแต่วิ่งไปข้างหน้าโดยที่เราไม่ได้หยุดพัก มันก็เหมือนกับการที่เราขับรถโดยที่เราไม่ได้เติมน้ำมันหรือว่าล้างเครื่องยนต์
เคย ล้าง
ถ้าเราไม่ใส่ใจความเครียดมันก็จะสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกลายเป็นปัญหาที่ใหญ่ขึ้น นอกจากนั้นนะคะ จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยทรุดโทรมลง บางคนป่วยเป็นโรคที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แถมบางทีอาจจะทำให้เรา burnout เร็วขึ้นกว่าเดิมก็ได้ ไม่มีแรงใจในการทำงานหรือการใช้ชีวิตไปเลย วันนี้ฝันเลยมีสี่เทคนิคค่ะ ที่คนที่เป็น self-made นะคะ ใช้ในการจัดการกับความเครียด ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยฝันก็ เอ่อเคยคุยกับคนที่เป็น self-made จริงๆซึ่งยุคนี้มีคนที่เป็น
เนาะ
self-made เยอะมากๆเลย คนที่โตจากการทำธุรกิจออนไลน์เอ่ยทำแบรนด์เอ่ยฝันได้คุยกับหลายๆคนมากๆเลย ทั้งคนที่เคยมีปัญหาความเครียดมาก่อน หรือคนที่ success แล้วหลายๆมุมนะคะ ฝันก็สรุปมาให้เลยละกัน แล้วก็ตัวฝันเองด้วยเนาะคนฟังค่ะ
เลยเอามาใช้ทุก
ซึ่งแต่ละเทคนิคที่ฝันจะพูดถึงนี้นะคะเป็นวิธีที่ง่ายมากๆ และสามารถนำไปใช้ได้ทันทีในชีวิตประจำวันของเรา มาเริ่มกันทีละเทคนิคกันเลยนะคะ เทคนิคแรกคือการทำสมาธิค่ะ เชื่อไหมคะว่าเราสามารถใช้เวลาแค่ ห้าถึงสิบ นาทีในการนั่งเงียบๆ ลืมทุกอย่างรอบๆตัวแล้วหายใจเข้าลึกๆ ก็สามารถช่วยลดความเครียดได้อย่างมากเลยทีเดียว การทำสมาธิไม่ได้แค่ช่วยให้เราใจสงบนะคะ แต่ยังช่วยให้เราเนี่ยมีสมาธิมากขึ้นในการทำงานด้วย ฝันเคยอ่านเรื่องราวของนักธุรกิจหลายๆคนเลย ที่ใช้เวลาในการทำสมาธิในช่วงเช้าเพื่อเริ่มวันใหม่ด้วยจิตใจที่สงบแล้วก็เต็มไปด้วยพลังงานบวก เป็นการใช้เวลาที่ไม่ได้เยอะเลยนะคะ แต่ได้ผลลัพธ์ที่ดี มันคือการลงทุนในตัวเองที่คุ้มค่ามากๆ เทคนิคที่สองที่สำคัญมากๆ คือการออกกำลังกายค่ะ ฟังดูเหมือนจะเป็นเรื่องง่าย แต่จริงๆแล้วมันมีผลมหาศาลต่อการจัดการกับความเครียด เพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยช่วยเพิ่มการหลั่งของฮอร์โมนที่ทำให้คุณจะรู้สึกดีขึ้น อย่างเอนโดฟิน หรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่าฮอร์โมนแห่งความสุข มันไม่จำเป็นต้องเป็นการออกกำลังกายที่หนักหนาสาหัสนะคะ แต่แค่เดินเล่นๆสัก ยี่สิบ นาทีหลังมื้อเที่ยง หรือยืดเส้นยืดสายระหว่างการทำงานก็ช่วยลดความตึงเครียดได้มากเลยค่ะ
อีกเทคนิคหนึ่งที่คน Selfmade นะคะใช้เพื่อจัดการความเครียดคือการตั้งขอบเขตในการทำงาน
เอางี้
ถ้าเราไม่รู้จักตั้งขอบเขตให้กับตัวเองในเรื่องของงานนะคะ ชีวิตส่วนตัวก็จะยิ่งถูกกดดันแล้วก็ดันดันดันไปเรื่อยๆ การตั้งขอบเขตคือการรู้จักตัวเองว่าเมื่อไหร่ที่เราต้องหยุดงานและมีเวลาให้กับตัวเองบ้างนะคะ เช่นการปิดคอมพิวเตอร์หลังหกโมงเย็นไม่ตอบแชทหลังจากทำงาน
การ
หรือให้เวลาสำหรับการพักผ่อนและทำกิจกรรมช่วยเติมเต็มชีวิตของเรา เช่นแบบอาจจะออกกำลังกาย หรืออาจจะอ่านหนังสือหรือไปทานข้าวกับเพื่อนนอกบ้านท้ายคือการฝึกขอบคุณค่ะ
สุด
เทคนิคที่สี่ วิธีนี้เป็นการที่เราจะได้นั่งคุยกับตัวเองเนาะทุกวันแล้วก็คิดถึงสิ่งที่เราได้ในชีวิตนะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ด้วยการที่เราฝึกขอบคุณเนี่ยมันจะช่วยให้เรารู้สึกว่าชีวิตเรามีความหมายมากขึ้นเนาะ แล้วก็มองเห็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นของเราอะ แม้ว่าในวันนั้นมันอาจจะแบบเรื่องที่ยากลำบากเหลือเกิน
เป็น
แต่ขอให้มองหาให้เจอค่ะว่าเรื่องดีๆของเราอะคืออะไรฉันเชื่อว่าการขอบคุณไม่ได้แค่ช่วยลดความเครียดอย่างเดียวนะคะ
อะไร
แต่ยังช่วยเพิ่มพลังบวกให้กับชีวิตเราด้วยถ้าเราใช้เวลาทุกวันในการขอบคุณสิ่งต่างๆ
และ
มันก็จะช่วยให้เรามีความสุขมากขึ้นไปด้วยทั้งหมดนี้คือสี่เทคนิคที่ช่วยให้คุณจัดการกับความเครียดได้อย่างฉลาดมากขึ้นเลยนะคะ
ค่ะ
และจะทำให้คุณมีชีวิตที่สมดุลมากขึ้นไปด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำสมาธิ การออกกำลังกาย การตั้งขอบเขตในการทำงาน หรือการฝึกขอบคุณ สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณสามารถทำงานหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมกับดูแลตัวเอง ดูแลร่างกาย ดูแลจิตใจไปพร้อมๆกันได้ค่ะ ทุกคนอย่าลืมนะคะ ว่าการจัดการความเครียดเนี่ยไม่ได้หมายถึงการหนีจากมัน แต่มันคือการหาวิธีที่จะรับมือกับมัน และทำให้มันเป็นประโยชน์กับเราในทางที่ดี และสอดคล้องกับเป้าหมายของเราขอบคุณทุกคนที่มาฟังพอดแคสต์ในวันนี้นะคะ
ขอบ
หวังว่าเทคนิคเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ และก็ช่วยให้ทุกคนเนี่ยสามารถจัดการความเครียดได้ดีขึ้น อย่าลืมให้เวลากับตัวเอง ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ ถ้าใครชอบพอดแคสต์นี้อย่าลืมกดติดตามหรือแชร์ให้เพื่อนๆฟังด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ